1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ความผิดพลาดของซาโลมอน พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับ หญิงอัมโมน หญิงเอโดม หญิงไซดอน และหญิงฮิตไทต์ซึ่งเป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสกับคนอิสราเอลว่า พวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน ซาโลมอนทรงติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก พระองค์ทรงมีมเหสี700คน และนางห้าม300คน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้ว บรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นๆ และพระทัยของพระองค์ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ เพราะซาโลมอนทรงดำเนินตามเจ้าแม่อัชโทเรตพระของชาวไซดอน และตามพระมิลโคม สิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของชาวอัมโมน ซาโลมอนจึงทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์และไม่ได้ทรงดำเนินตามพระยาเวห์อย่างเต็มพระทัยไม่เหมือนอย่างดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ แล้วซาโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงบนภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็มสำหรับพระเคโมส ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของโมอับและสำหรับพระโมเลกซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของคนอัมโมนพระองค์ทรงทำอย่างนั้นเพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมดของพระองค์หญิงเหล่านั้นได้เผาเครื่องหอมและถวายเครื่องสัตวบูชาแก่บรรดาพระของพวกนาง พระยาเวห์กริ้วซาโลมอนเพราะพระทัยของท่านได้หันไปจากพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงปรากฏแก่ท่านสองครั้งแล้วและได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นๆแต่ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสกับซาโลมอนว่าเพราะเจ้าทำเช่นนี้และเจ้าไม่ได้รักษาพันธสัญญาและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราได้บัญชาเจ้าเราจะฉีกอาณาจักรเสียจากเจ้าอย่างแน่นอนและมอบให้ข้าราชการของเจ้าอย่างไรก็ตามเพื่อเห็นแก่ดาวิดบิดาของเจ้าเราจะไม่ทำในสมัยของเจ้าแต่เราจะฉีกมันออกจากมือบุตรชายของเจ้า อย่างไรก็ดีเราจะไม่ฉีกอาณาจักรเสียทั้งหมดแต่เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้าเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราและเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มซึ่งเราได้เลือกไว้ บรรดาศัตรูของซาโลมอน พระยาเวห์ทรงให้ปฏิปักษ์เกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอนคือฮาดัดคนเอโดมท่านเป็นเชื้อกษัตริย์แห่งเอโดมเพราะเมื่อดาวิดอยู่ในเอโดมนั้นโยอาบผู้บัญชาการกองทัพได้ขึ้นไปฝังผู้ที่ถูกฆ่าและได้ฆ่าชายทุกคนในเอโดมเสียเพราะโยอาบและคนอิสราเอลทั้งสิ้นยังอยู่ที่นั่น6 เดือนจนกว่าเขาจะได้ตัดชีวิตชายทุกคนในเอโดมแต่ฮาดัดได้หนีไปอียิปต์พร้อมกับคนเอโดมบางคนผู้เป็นข้าราชการของบิดาท่าน เวลานั้นฮาดัดยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ พวกเขาออกจากมีเดียนมายังปาราน พาคนจากปารานที่มากับเขาทั้งหลายเข้าไปยังอียิปต์และเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และพระองค์ประทานบ้านหลังหนึ่งแก่ฮาดัดและทรงกำหนดให้ได้รับปันอาหาร และประทานที่ดินให้ท่านด้วย และฮาดัดเป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์ ฟาโรห์จึงประทานน้องสาวของมเหสีของพระองค์เอง คือน้องสาวของพระราชินีทาเปเนสให้เป็นภรรยาของท่าน และน้องสาวของทาเปเนสก็คลอดบุตรชายคือเกนูบัตแก่ท่าน และทาเปเนสให้เขาหย่านมในวังของฟาโรห์และเกนูบัตอยู่ในวังของฟาโรห์ในหมู่โอรสของฟาโรห์แต่เมื่อฮาดัดอยู่ในอียิปต์ได้ยินว่า ดาวิดล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์แล้ว และโยอาบผู้บัญชาการกองทัพก็สิ้นชีวิตแล้ว ฮาดัดจึงทูลฟาโรห์ว่า โปรดให้ข้าพระบาทไป และข้าพระบาทจะกลับไปประเทศของข้าพระบาท แต่ฟาโรห์ตรัสกับท่านว่า ท่านอยู่กับเรา ท่านขาดอะไรหรือ ท่านจึงหาทางที่จะกลับไปประเทศของท่าน และท่านทูลพระองค์ว่า ไม่ขาดอะไรพะยะค่ะ แต่ขอให้ข้าพระบาทไปเถิด พระเจ้าทรงให้ปฏิปักษ์อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอน คือเรโซนบุตรเอลียาดา ผู้ที่หนีไปจากฮาดัดเอเซอร์กษัตริย์แห่งโสบาเจ้านายของตน เมื่อดาวิดเข่นฆ่าชาวโสบานั้น เรโซนได้รวบรวมผู้คนให้อยู่กับเขา และได้กลายเป็นหัวหน้ากองปล้น พวกเขาไปอาศัยอยู่ในเมืองดามัสกัส และครอบครองเมืองดามัสกัส เขาเป็นปฏิปักษ์ของอิสราเอลตลอดรัชสมัยของซาโลมอน และก่อการร้ายเหมือนที่ฮาดัดได้ทำ และเขาเกลียดชังอิสราเอลและได้ปกครองซีเรีย เยโรโบอัมก่อการกบฏ เยโรโบอัมบุตรเนบัต คนเอฟราอิมจากเมืองเสเรดา ข้าราชการคนหนึ่งของซาโลมอน มารดาของท่านเป็นหญิงม่ายชื่อเสรุวา ท่านได้กบฏต่อพระราชาด้วย ต่อไปนี้เป็นสาเหตุที่ท่านกบฏต่อพระราชา คือซาโลมอนทรงสร้างป้อมมิลโล และอุดรอยแยกของกำแพงนครดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ เยโรโบอัมเป็นนักรบกล้าหาญ เมื่อซาโลมอนทรงเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนขยัน จึงตั้งให้ดูแลแรงงานทั้งสิ้นที่ถูกเกณฑ์มาจากพงศ์พันธุ์ของโยเซฟ ต่อมาในเวลานั้นเมื่อเยโรโบอัมออกจากกรุงเยรูซาเล็ม อาหิยาผู้เผยพระวจนะชาวชีโลได้พบท่านกลางทาง อาหิยาคลุมกายด้วยเสื้อคลุมใหม่ และทั้งสองคนก็อยู่ลำพังในทุ่งนา แล้วอาหิยาก็จับเสื้อคลุมใหม่ที่สวมอยู่ ฉีกออกเป็น12ชิ้น และท่านพูดกับเยโรโบอัมว่า ท่านจงเอาไป10ชิ้น เพราะพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เรากำลังจะฉีกอาณาจักรจากมือของซาโลมอน และจะให้เจ้า10เผ่า แต่เขาจะมีเผ่าหนึ่งเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มเมืองซึ่งเราเลือกจากเผ่าทั้งหมดของอิสราเอลเพราะเขาทอดทิ้งเราไปนมัสการเจ้าแม่อัสโทเรตพระของชาวไซดอนเคโมสพระของโมอับและมิลโคมพระของคนอัมโมนและไม่ดำเนินในทางของเราคือทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายตาของเราอีกทั้งไม่รักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเราไม่เหมือนอย่างดาวิดบิดาของเขา อย่างไรก็ตามเราจะไม่เอาอาณาจักรทั้งหมดไปจากมือของเขาแต่เราจะให้เขาเป็นผู้ครอบครองตลอดชีวิตของเขาเพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราผู้ที่เราเลือกไว้ผู้รักษาบัญญัติและกฎเกณฑ์ของเราแต่เราจะเอาอาณาจักรไปจากมือบุตรชายของเขาและจะมอบให้เจ้า10 เผ่า เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเขาเพื่อดาวิดผู้รับใช้ของเราจะมีประทีปดวงหนึ่งต่อหน้าเราตลอดเวลาในเยรูซาเล็มเมืองซึ่งเราเลือกให้ตัวเองเพื่อประดิษฐานชื่อของเราไว้ที่นั่นเราจะเอาตัวเจ้าและเจ้าจะปกครองทุกอย่างที่ใจของเจ้าประสงค์ และเจ้าจะเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลและถ้าเจ้าเชื่อฟังทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้าและดำเนินในทางทั้งหลายของเราและทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายตาของเราโดยรักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเราเหมือนอย่างดาวิดผู้รับใช้ของเราได้ทำแล้วเราจะอยู่กับเจ้าและจะสร้างราชวงศ์ที่มั่นคงให้เจ้าเหมือนที่เราได้สร้างให้ดาวิดและเราจะให้อิสราเอลแก่เจ้าเพราะเหตุนี้เราจะให้ความทุกข์ใจแก่เชื้อสายของดาวิดแต่ไม่ใช่ตลอดไป ดังนั้นซาโลมอนจึงทรงหาช่องทางที่จะประหารเยโรโบอัมเสียแต่เยโรโบอัมได้ลุกขึ้นหนีไปอียิปต์ไปยังชิชักกษัตริย์อียิปต์และอยู่ในอียิปต์จนกระทั่งซาโลมอนสิ้นพระชนม์ ซาโลมอนสิ้นพระชนม์ ส่วนพระราชกิจนอกนั้นของซาโลมอนและทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระสติปัญญาของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพระราชกิจของซาโลมอนไม่ใช่หรือ และเวลาที่ซาโลมอนทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มเหนืออิสราเอลทั้งสิ้นนั้นคือ40 ปีและซาโลมอนทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และเขาฝังพระศพไว้ในนครดาวิดพระราชบิดาของพระองค์และเรโหโบอัมพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน1พงศ์กษัตริย์บทที่12เผ่าเหนือแยกตัวออก เรโหโบอัมได้ไปยังเมืองเชเคมเพราะอิสราเอลทั้งสิ้นได้มายังเชเคมเพื่อจะตั้งพระองค์ให้เป็นกษัตริย์เมื่อเยโรโบอัมบุตรเนบัตทราบเรื่องนี้แล้วท่านยังคงอยู่ในอียิปต์ที่เยโรโบอัมต้องอาศัยอยู่ในอียิปต์เพราะท่านหนีจากพระพักตร์พระราชาซาโลมอนเขาทั้งหลายก็ใช้คนไปเรียกท่านเยโรโบอัมกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดได้มาทูลเรโหโบอัมว่าพระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้ทำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนักนักเพราะฉะนั้น บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงลดงานหนักของพระราชบิดาของฝ่าพระบาทและทำให้แอกหนักของพระองค์ที่อยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลงและพวกข้าพระบาทจะปรนนิบัติฝ่าพระบาทพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงกลับไปก่อนแล้วสัก3 วันจึงมาหาเราอีกประชาชนจึงกลับไป และพระราชาเรโหโบอัมก็ทรงปรึกษากับบรรดาผู้อาวุโส ผู้ได้ปรนนิบัติซาโลมอนพระราชบิดาของพระองค์เมื่อยังทรงพระชนอยู่ว่าท่านทั้งหลายจะแนะนำเราให้ต่อประชาชนนี้อย่างไรเขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่าถ้าฝ่าพระบาทจะทรงเป็นผู้รับใช้ประชาชนนี้ในวันนี้และปรนนิบัติพวกเขาและตรัสตอบคำดีแก่พวกเขาเขาทั้งหลายก็จะเป็นผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทตลอดไปแต่พระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาที่บรรดาผู้อาวุโสถวายนั้นและไปปรึกษากับพวกคนหนุ่มที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ซึ่งอยู่ปรนนิบัติพระองค์ และพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าท่านจะแนะนำเราอย่างไร เพื่อพวกเราจะตอบประชาชนนี้ผู้ที่ทูลเราว่าขอทรงทำให้แอกซึ่งพระราชบิดาของฝ่าพระบาท วางอยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลง และคนหนุ่มเหล่านั้นผู้ได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ทูลพระองค์ว่าขอฝ่าพระบาทตรัสดังนี้แก่ประชาชนนี้ผู้ทูลพระองค์ว่าพระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้ทรงทำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนักแต่ขอฝ่าพระบาททรงทำให้เบาลงนั้นขอฝ่าพระบาทตรัสแก่เขาทั้งหลายอย่างนี้ว่านิ้วก้อยของเราก็หนากว่าเอวของพระราชบิดาเราพระราชบิดาของเราได้วางแอกหนักบนท่านทั้งหลายส่วนเราก็จะเพิ่มภาระบนแอกของท่านทั้งหลายอีกพระราชบิดาของเราตีสอนท่านทั้งหลายด้วยแส้แต่เราจะตีสอนท่านด้วยแมงป่อง เยโรโบอัมกับประชาชนทั้งหมดจึงเข้ามาเฝ้าเรโหโบอัมในวันที่3ดังที่พระราชารับสั่งว่าจงกลับมาหาเราในวันที่3และพระราชาตรัสต่อประชาชนอย่างดุดันพระองค์ทรงปฏิเสธคำปรึกษาที่บรรดาผู้อาวุโสได้ถวายนั้นและตรัสกับเขาทั้งหลายตามคำปรึกษาของพวกคนหนุ่มว่าพระราชบิดาของเราทำแอกของท่านทั้งหลายให้หนักแต่เราจะเพิ่มภาระบนแอกของท่านทั้งหลายอีกพระราชบิดาของเราตีสอนท่านทั้งหลายด้วยแส้แต่เราจะตีสอนท่านทั้งหลายด้วยแมงป่องพระราชาไม่ทรงฟังประชาชนเพราะการแปรเปลี่ยนนี้เป็นมาจากพระยาเวห์เพื่อพระองค์จะทรงทำให้พระวจนะของพระองค์ได้สำเร็จ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสโดยอาหิยาชาวชีโลแก่เยโรโบอัมบุตรเนบัต และเมื่ออิสราเอลทั้งสิ้นเห็นว่าพระราชาไม่ได้ทรงฟังเขาทั้งหลายประชาชนก็ทูลต่อพระราชาว่าพวกข้าพระบาทมีส่วนอะไรในดาวิด พวกข้าพระบาทไม่มีมรดกในบุตรเยสซีโออิสราเอลเอ๋ยกลับไปเต็นท์ของท่านเถิดข้าแต่ดาวิดจงดูแลราชวงศ์ของพระองค์เองเถิดอิสราเอลจึงจากไปยังเต็นท์ของเขาแต่เรโหโบอัมทรงปกครองประชาชนอิสราเอลผู้อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆของยูดาห์และพระราชาเรโหโบอัมทรงใช้อาโดรัมผู้ดูแลคนงานโยธาไปและอิสราเอลทั้งสิ้นก็เอาหินขว้างเขาตายและพระราชาเรโหโบอัมก็ทรงรีบขึ้นรถรบหนีไปยังกรุงเยรูซาเล็มอิสราเอลจึงกบฏต่อราชวงศ์ของดาวิดจนถึงทุกวันนี้ ราชวงศ์ที่หนึ่งเยโรโบอัมทรงปกครองอิสราเอล และต่อมาเมื่ออิสราเอลทั้งปวงได้ยินว่าเยโรโบอัมได้กลับมาแล้วพวกเขาก็ใช้ให้ไปเชิญท่านมายังที่ประชุมแล้วก็ตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลทั้งสิ้นไม่มีใครติดตามเชื้อวงศ์ของดาวิดนอกจากเผ่ายูดาห์เท่านั้นเมื่อเรโหโบอัมทรงมาถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้วพระองค์ทรงระดมพลจากพงศ์พันธุ์ยูดาห์ทั้งหมดและเผ่าเบนยามินเป็นนักรบที่คัดเลือกแล้ว 180,000 คนเพื่อจะสู้รบกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลเพื่อจะเอาราชอาณาจักรคืนมาให้แก่เรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอน แต่พระวจนะของพระเจ้ามายังเชไมอาคนของพระเจ้าว่าจงไปทูลเรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์และบอกกับพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของยูดาห์และเบนยามินและกับประชาชนที่เหลืออยู่ว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าอย่าขึ้นไปสู้รบกับประชาชนอิสราเอลพี่น้องของเจ้าเลยทุกคนจงกลับบ้านของตนเถิดเพราะสิ่งนี้เป็นมาจากเราและพวกเขาจึงเชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และกลับไปตามพระวจนะของพระยาเวห์ ลูกวัวทองคำของเยโรโบอัม เยโรโบอัมทรงสร้างเมืองเชเคมในถิ่นเทือกเขาเอฟราอิมและประทับในเมืองนั้นแล้วก็เสด็จออกจากที่นั่นไปสร้างเมืองเปนูเอลและเยโรโบอัมทรงรำพึงในพระทัยว่าคราวนี้ราชอาณาจักรจะกลับไปเป็นของราชวงศ์ของดาวิด ถ้าประชาชนนี้ขึ้นไปถวายเครื่องสัตวบูชาในพระนิเวศของพระยาเวห์ที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วจิตใจของประชาชนนี้จะหันกลับไปยังเจ้านายของพวกเขาคือไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์และพวกเขาจะฆ่าเราเสียแล้วหันกลับไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์ ดังนั้นพระราชาจึงทรงปรึกษาและได้ทรงสร้างลูกวัวทองคำสองตัวแล้วตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนานพอแล้วโออิสราเอลเอ๋ยจงดูพระเจ้าของท่านผู้ทรงนำท่านขึ้นมาจากอียิปต์ และพระองค์ก็ทรงประดิษฐานตัวหนึ่งไว้ที่เบธเอลและอีกตัวหนึ่งก็ทรงตั้งไว้ในเมืองดานและสิ่งนี้เป็นบาปเพราะประชาชนไปกราบไหว้ลูกวัวทองคำตัวหนึ่งที่เบธเอลและไปไกลจนถึงเมืองดานเพื่อกราบไหว้อีกตัวหนึ่งและพระองค์ทรงสร้างนิเวศแห่งปูชนียสถานสูงและทรงตั้งปุโรหิตจากประชาชนธรรมดาผู้ไม่ใช่คนเลวี และเยโรโบอัมทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยงในวันที่15เดือน8เหมือนกับการเลี้ยงในยูดาห์และทรงถวายเครื่องสัตวบูชาบนแท่นบูชา พระองค์ทรงทำเช่นนั้นในเบธเอลคือถวายเครื่องสัตวบูชาแก่รูปลูกวัวที่ได้ทรงสร้างไว้นั้นและพระองค์ทรงสถาปนาปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงซึ่งทรงสร้างไว้ณเบธเอลพระองค์ทรงขึ้นไปยังแท่นบูชาซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้ที่เบธเอลในวันที่15เดือน8ในเดือนซึ่งพระองค์ทรงดำริเองและทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยงสำหรับคนอิสราเอลและทรงขึ้นไปยังแท่นบูชาเพื่อเผาเครื่องหอม 1พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 คนของพระเจ้าจากยูดาห์ และนี่แน่ขณะที่เยโรโบอัมทรงยืนอยู่ที่แท่นบูชาเพื่อเผาเครื่องหอมคนของพระเจ้าคนหนึ่งออกจากยูดาห์ไปยังเบธเอลโดยพระวจนะของพระยาเวห์แล้วท่านได้ร้องกล่าวโทษแท่นบูชานั้นโดยพระวจนะของพระยาเวห์ว่าโอแท่นบูชาแท่นบูชาพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เด็กชายคนหนึ่งชื่อโยสิยาจะเกิดมาในราชวงศ์ของดาวิดและบนเจ้าคือบนแท่นนี้เขาจะฆ่าปุโรหิตแห่งปูชนียสถานสูงผู้เผาเครื่องหอมบนเจ้าและเขาจะเผากระดูกคนบนเจ้าท่านก็ให้หมายสำคัญในวันเดียวกันนั้นกล่าวว่านี่เป็นหมายสำคัญที่พระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่แท่นบูชานั้นจะถูกพังทลายและขี้เถ้าที่อยู่บนนั้นจะถูกเทออก เมื่อพระราชาเยโรโบอัมทรงสดับถ้อยคำของคนของพระเจ้า ซึ่งร้องกล่าวโทษแท่นบูชาที่เบธเอลนั้นพระองค์ก็เหยียดพระหัตถ์ออกจากแท่นตรัสว่าจงจับเขาไว้ และพระหัตถ์ของพระองค์ซึ่งเหยียดออกต่อท่านนั้นก็เหี่ยวแห้งไปจนไม่สามารถชักกลับเข้าหาตัวได้อีกแท่นบูชาก็ถูกพังทลายและขี้เถ้าก็ถูกเทจากแท่นมันเกิดขึ้นตามหมายสำคัญที่คนของพระเจ้าให้ไว้โดยพระวจนะของพระยาเวห์ และพระราชาตรัสตอบคนของพระเจ้าว่าโปรดวิงวอนขอพระกรุณาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและจงอธิษฐานเพื่อเราแล้วเราจะชักมือกลับเข้าหาตัวได้อีกและคนของพระเจ้าก็วิงวอนขอพระกรุณาแห่งพระยาเวห์และพระราชาก็ชักพระหัตถ์กลับเข้าหาพระองค์ได้อีกและหายเป็นปกติ และพระราชาตรัสกับคนของพระเจ้าว่าเชิญมาบ้านกับเราเถิดและรับประทานอาหารกันเราจะให้รางวัลท่านแต่คนของพระเจ้าทูลพระราชาว่าถึงแม้ฝ่าพระบาทจะประทานราชสมบัติครึ่งหนึ่งข้าพระบาทก็จะไม่ไปกับฝ่าพระบาทและจะไม่รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำในสถานที่นี้เพราะพระยาเวห์ทรงบัญชาข้าพระบาทโดยพระวจนะของพระองค์ว่าอย่ากินอาหารหรือดื่มน้ำหรือกลับไปตามทางที่เจ้ามาดังนั้นท่านจึงไปเสียอีกทางหนึ่งและไม่กลับไปตามทางที่ท่านมายังเบธเอล มีผู้เผยพระวจนะอาวุโสคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเบธเอลบุตรชายของเขามาเล่าให้ฟังถึงทุกอย่างที่คนของพระเจ้าทำในวันนั้นที่เบธเอลพวกเขายังได้บอกบิดาของเขาเรื่องถ้อยคำที่คนของพระเจ้ากล่าวกับพระราชาด้วยและบิดาของเขาถามพวกเขาว่าท่านไปทางไหนและพวกบุตรชายของเขาก็ชี้ทางที่คนของพระเจ้าผู้มาจากยูดาห์ได้เดินไปเขาจึงพูดกับพวกบุตรชายว่าจงผูกอานลาให้พ่อพวกเขาจึงผูกอานลาให้แล้วเขาก็ขึ้นขี่เขาไปตามคนของพระเจ้าและพบท่านนั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊กต้นหนึ่งเขาจึงพูดกับท่านว่าท่านเป็นคนของพระเจ้าที่มาจากยูดาห์หรือ ท่านตอบว่าใช่แล้วเขาจึงตอบท่านว่าเชิญไปบ้านกับข้าพเจ้าและรับประทานอาหารกันท่านพูดว่าข้าพเจ้าจะกลับไปกับท่านหรือเข้าไปพักกับท่านไม่ได้ข้าพเจ้าจะรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำกับท่านในสถานที่นี้ไม่ได้เพราะพระวจนะของพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าอย่ารับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่นั่นหรือกลับไปตามทางที่เจ้ามา เขาจึงพูดกับท่านว่าข้าพเจ้าก็เป็นผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับท่านด้วยมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาบอกข้าพเจ้าโดยพระวจนะของพระยาเวห์ว่าจงพาเขากลับบ้านกับเจ้าเพื่อเขาจะได้รับประทานอาหารและดื่มน้ำแต่เขาโกหกท่านดังนั้นท่านจึงกลับไปกับเขาได้รับประทานอาหารและดื่มน้ำในบ้านของเขา ขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะพระวจนะของพระยาเวห์มายังผู้เผยพระวจนะผู้นำท่านกลับมาและเขาร้องต่อคนของพระเจ้าผู้มาจากยูดาห์ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และไม่รักษาพระบัญญัติที่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงบัญชาเจ้า แต่เจ้าได้กลับมาและรับประทานอาหารและดื่มน้ำในที่ซึ่งพระองค์ตรัสกับเจ้าว่าอย่ารับประทานอาหารหรือดื่มน้ำศพของเจ้าจะไปไม่ถึงอุโมงค์ฝังศพบรรพบุรุษของเจ้าต่อมาหลังจากท่านได้รับประทานอาหารและดื่มน้ำแล้วเขาก็ผูกอานลาให้ผู้เผยพระวจนะผู้ที่เขาได้พากลับมาเมื่อท่านไปมีสิงโตมาพบท่านระหว่างทางและฆ่าท่านเสียและศพของท่านก็ถูกทิ้งไว้ข้างทางและลาตัวหนึ่งก็ยืนอยู่ข้างๆศพสิงโตก็ยืนอยู่ข้างๆศพด้วย และนี่แน่มีคนผ่านไปเห็นศพทิ้งอยู่ข้างทางและสิงโตยืนอยู่ข้างศพนั้นพวกเขาก็มาบอกกันในเมืองที่ผู้เผยพระวจนะอาวุโสอยู่นั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะผู้ที่นำท่านกลับมาจากทางทราบเรื่องเขาก็พูดว่านั่นคือคนของพระเจ้าผู้ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงมอบท่านไว้กับสิงโตซึ่งได้กัดฉีกท่านและฆ่าท่านตามพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับท่านเขาจึงพูดกับพวกบุตรชายของเขาว่าจงผูกอานลาให้พ่อและพวกเขาก็ผูกอานลาให้เขาจึงไปและพบศพนั้นทิ้งอยู่ข้างทางลากับสิงโตยืนอยู่ข้างศพสิงโตไม่ได้กินศพนั้นหรือกัดฉีกลานั้นผู้เผยพระวจนะก็เอาศพคนของพระเจ้าขึ้นวางบนลาแล้วนำกลับมายังเมืองของตนเพื่อไว้ทุกข์ให้และฝังท่านเสียแล้วเขาวางศพนั้นในอุโมงค์ฝังศพของตนเองและพวกเขาก็ไว้ทุกข์ให้ท่านกล่าวว่าอนิจจาพี่น้องของข้าเอ๋ยหลังจากฝังท่านแล้วเขาก็พูดกับพวกบุตรชายของตนว่าเมื่อพ่อตาย จงฝังพ่อไว้ในอุโมงค์ฝังศพที่ฝังคนของพระเจ้านั้น จงวางกระดูกของพ่อไว้ข้างกระดูกของท่านเพราะว่าถ้อยคำที่ท่านประกาศโดยพระวจนะของพระยาเวห์ กล่าวโทษแท่นบูชาในเบธเอลและกล่าวโทษนิเวศทุกแห่งของปูชนียสถานสูงซึ่งอยู่ในเมืองต่างๆของซามาเรียจะสำเร็จอย่างแน่นอนหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เยโรโบอัมไม่ได้ทรงหันกลับจากทางชั่วของพระองค์แต่กลับให้บางคนในท่ามกลางประชาชนเป็นปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงใครพอใจจะเป็นปุโรหิตก็ทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงต่างๆและสิ่งนี้ได้เป็นบาปแก่ราชวงศ์เยโรโบอัมเพื่อจะทำลายล้างราชวงศ์นั้นเสียจากพื้นแผ่นดินโลก1พงศ์กษัตริย์บทที่14การพิพากษาราชวงศ์ของเยโรโบอัม ในเวลานั้นอาบียาพระราชโอรสของเยโรโบอัมประชวรและเยโรโบอัมรับสั่งกับมเหสีของพระองค์ว่าจงลุกขึ้นปลอมตัวของเจ้าอย่าให้ใครรู้ว่าเจ้าเป็นมเหสีของเยโรโบอัมและจงไปเมืองชีโลนี่แน่อาหิยาผู้เผยพระวจนะอยู่ที่นั่นผู้ได้กล่าวเรื่องเราว่าเราจะได้เป็นกษัตริย์เหนือประชาชนนี้เจ้าจงเอาขนมปัง10 ก้อนขนมหวานบ้างและน้ำผึ้งไหหนึ่งไปหาท่านท่านจะบอกเจ้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเด็กนั้น มเหสีของเยโรโบอัมก็ทำตามนั้นพระนางทรงลุกขึ้นเสด็จไปเมืองชีโลเสด็จมาถึงบ้านของอาหิยาส่วนอาหิยามองไม่เห็นเพราะว่าตาของท่านมืดมัวด้วยอายุของท่านพระยาเวห์ตรัสกับอาหิยาว่าดูสิมเหสีของเยโรโบอัมกำลังมาเพื่อจะถามเจ้าเรื่องลูกของนางเพราะเด็กนั้นป่วยเจ้าจงบอกนางอย่างนี้ เมื่อพระนางเสด็จไปถึงก็แสร้งทำเป็นหญิงอื่นแต่เมื่ออาหิยาได้ยินเสียงฝีพระบาทของพระนางมาถึงประตูท่านจึงพูดว่าขอเชิญพระมเหสีของเยโรโบอัมเสด็จเข้ามาข้างในทำไมจึงทรงแสร้งทำเป็นหญิงอื่นเล่าเพราะข้าพระบาทได้รับพระบัญชาให้ทูลข่าวอันน่าสลดใจแก่พระนางขอเสด็จไปทูลเยโรโบอัมว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเพราะเราได้ยกเจ้าขึ้นจากฝูงชน และทำให้เจ้าเป็นประมุขเหนืออิสราเอลประชากรของเราและได้ฉีกราชอาณาจักรจากราชวงศ์ของดาวิดมาให้เจ้าแต่เจ้าก็ไม่เหมือนอย่างดาวิดผู้รับใช้ของเราผู้รักษาบัญญัติทั้งหลายของเราและติดตามเราด้วยสุดใจของเขาทำแต่สิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเราแต่เจ้าได้ทำชั่วยิ่งกว่าทุกคนที่อยู่ก่อนเจ้าเจ้าไปสร้างพระอื่นและรูปหล่อโลหะและทำให้เราโกรธและได้เหวี่ยงเราทิ้งเบื้องหลังของเจ้าเพราะฉะนั้นนี่แน่เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือราชวงศ์ของเยโรโบอัมและจะตัดชายทุกคนจากเยโรโบอัมทั้งทาสและไทในอิสราเอลและจะผลาญราชวงศ์เยโรโบอัมเสียอย่างสิ้นเชิงอย่างที่คนเผามูลสัตว์ให้ไหม้จนสิ้นใครในวงเยโรโบอัมที่ตายในเมืองสุนัขจะกินและใครตายในทุ่งนานกในอากาศจะกินเพราะพระยาเวห์ตรัสแล้วเพราะฉะนั้นขอลุกขึ้นเสด็จไปยังพระตำหนักของพระนางเมื่อพระนางเสด็จเข้าเมืองพระกุมารนั้นก็จะสิ้นพระชน แล้วอิสราเอลทั้งหมดจะไว้ทุกข์ให้ และจะฝังพระศพไว้ เพราะพระกุมารผู้เดียวเท่านั้นในราชวงศ์เยโรโบอัมที่จะไปถึงอุโมงค์ฝังศพ เพราะในตัวพระกุมารซึ่งอยู่ในราชวงศ์ของเยโรโบอัมนั้นยังพบบางสิ่งที่พอพระทัยพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ยิ่งกว่านั้นอีก พระยาเวห์จะทรงแต่งตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งเหนืออิสราเอล ผู้จะกำจัดราชวงศ์เยโรโบอัมเสียในวันนี้ และตั้งแต่นี้ไป พระยาเวห์จะทรงตีอิสราเอลดุจไม้อ้อสั่นอยู่ในน้ำ และจะทรงถอนรากอิสราเอลออกเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ ซึ่งพระองค์ประทานแก่บรรพบุรุษของพวกเขา และจะกระจายพวกเขาไปฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส เพราะเขาทั้งหลายได้สร้างบรรดาพระอาเชราทำให้พระยาเวห์ทรงพระพิโรธ และพระองค์จะทรงมอบอิสราเอลไว้ เพราะบาปของเยโรโบอัม ซึ่งท่านได้ทำและทำให้อิสราเอลทำบาปด้วย แล้วมเหสีของเยโรโบอัมทรงลุกขึ้นเสด็จจากไป และเสด็จถึงเมืองทิรซา เมื่อพระนางเสด็จถึงธรณีประตูพระตำหนัก พระกุมารก็สิ้นพระชน แล้วคนอิสราเอลทั้งหมดก็ฝังพระศพพระกุมารและไว้ทุกข์ให้ ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางผู้รับใช้ของพระองค์ คืออาหิยาผู้เผยพระวจนะ เยโรโบอัมสิ้นพระชน ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยโรโบอัม เรื่องพระองค์ทรงทำศึกและทรงครอบครองอย่างไรนั้น ดูสิ ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอล เยโรโบอัมทรงครองราชย์เป็นเวลา 22 ปี และทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ แล้วนาดับพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทน เรโหโบอัมทรงปกครองยูดาห์ เรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนทรงครองราชย์ในยูดาห์เมื่อเรโหโบอัมทรงเป็นกษัตริย์นั้น พระองค์มีพระชนมายุ 41 พรรษา และทรงครองราชย์ 17 ปีในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นเมืองที่พระยาเวห์ทรงเลือกจากเผ่าทั้งหมดของอิสราเอล เพื่อจะสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ที่นั่น พระราชมารดาของพระองค์มีพระนามว่า นาอามาคนอัมโมน ยูดาห์ทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์และทำให้พระองค์ขุ่นเคืองพระทัยยิ่งกว่าที่บรรพบุรุษได้ทำทั้งสิ้น เพราะบาปที่พวกเขาได้ทำนั้น พวกเขาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้ตัวเอง คือปูชนียสถานสูง เสาศักดิ์สิทธิ์ และบรรดาพระอาเชรา บนเนินเขาสูงทุกเนิน และใต้ต้นไม้เขียวทุกต้น ยิ่งกว่านั้นมีเทวทาสในแผ่นดินนั้นด้วย และพวกเขาได้ทำตามสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังทุกอย่างของบรรดาประชาชาติ ซึ่งพระยาเวห์ทรงขับไล่ออกไปให้พ้นหน้าประชาชนอิสราเอล ในปีที่ 5 แห่งกษัตริย์เรโหโบอัม ชิชักกษัตริย์อียิปต์เสด็จขึ้นมารบกับกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงเอาทรัพย์สมบัติแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์และทรัพย์สมบัติแห่งพระราชวังของกษัตริย์ พระองค์ทรงเอาไปทุกอย่าง และทรงเอาโล่ทองคำทั้งหมดที่ซาโลมอนทรงสร้างไว้นั้นไปด้วย และกษัตริย์เรโหโบอัมทรงทำโล่ทองสำริดขึ้นแทน และมอบไว้ในมือของพวกทหารรักษาพระองค์ ผู้เฝ้าประตูพระราชวัง เมื่อพระราชาเสด็จไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ ทหารรักษาพระองค์ก็ถือโล่ออกมา แล้วนำกลับไปเก็บไว้ในห้องทหารรักษาพระองค์ตามเดิม ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเรโหโบอัมและทุกสิ่งที่ทรงกระทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ มีสงครามระหว่างเรโหโบอัมกับเยโรโบอัมตลอดรัชสมัย และเรโหโบอัมก็ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ และเขาฝังพระศพไว้กับบรรพบุรุษของพระองค์ในนครดาวิด พระราชมารดาของพระองค์มีพระนามว่า นาอามาคนอัมโมน แล้วอาบียัมพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์แทน